ประเทศไทยเรามีสถานที่ที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คืออยู่ทางภาคใต้ ของประเทศไทยอยู่ที่จังหวัด PhangNga นะครับ มีหมู่เกาะเล็กๆนะครับ ที่อยู่ใจกลางทะเลเลย ล้อมรอบด้วยน้ำเค็ม แต่ว่าบนเกาะมีแหล่งน้ำจืดมากมายเลยนะครับ นั่นคือเกาะกลางทะเลที่ชื่อว่าหมู่เกาะสุรินทร์ อยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับณเกาะสุรินทร์ตอนใต้จะมีชุมชนเล็กๆ ชุมชนหนึ่ง เราเรียกชุมชนนี้ว่าเป็นชุมชนชาวมอแกน และมูลนิธิส่องสว่างก็ได้มีโอกาสในการจัดทำโครงการติดตั้งแท้งน้ำจืดให้กับชาวบ้านที่นี่นะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ
ที่หมู่บ้านมอแกนนะครับ หมู่เกาะสุรินทร์เนี่ย มีสิ่งมหัศจรรย์ด้วยนะครับ น้ำเขาจะไหลตลอดเวลาเลยเป็นบ่อน้ำจืดนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วน้ำเขาเอามาจากภูเขาซึ่งไม่สูงเลยนะครับ อยู่เตี้ยๆนี่ เป็นบ่อน้ำที่ไม่สูงเลยเป็นภูเขาที่ไม่สูงเลยแต่ว่าน้ำไหลลงมาถึงหมู่บ้านนะ ซึ่งแบบสวยงามมากแล้วก็หมู่บ้านอยู่แค่นี้ครับ ความสูงมีแค่นี้เองครับ แต่ว่าน้ำเขาไหลตลอดเวลาเลย
เริ่มต้นเดิมทีของโครงการนี้ คือผมได้มีโอกาสไป สำรวจสมุนไพรในป่านะครับ ร่วมกับทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ทำให้ได้เห็น บรรยากาศของแหล่งเก็บน้ำจืดของเขา และก็รับทราบถึงปัญหาที่ชาวบ้านเขาได้พูดถึงนะครับว่าเมื่อหน้าแล้งมาเนี่ย น้ำจะไม่เพียงพอในการใช้งาน จึงต้องการที่เก็บน้ำจืดเพิ่มขึ้น
นู้นน่ะเราไม่มี
เราไม่มีไอ
ผ้าเต้นอะไรคลุมอ่ะ
ไม่มี
อ๋อ น้ำมันเลยหายลงไปในดิน
คือ อันเนี้ย
อืม
ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ข้างล่างยังไม่ดี
ยังไม่ดี อืม
อยากได้ผ้าเต็นท์ตรงนี้ขึ้นอีกด้วยก็เจ๋งเลย
มัน ใช่ครับ
ถ้าได้ผ้า
ใช่ครับ
จะหาวิธีไหนที่
เต็นท์ตรงนี้นะ
อันนี้
พอจะช่วยให้มันน้ำมัน
ความคิดนะ
เยอะกว่านี้ได้อีกบ้าง
อืม
ความคิดของผมเองอะ
อืม มันเหมือน
แต่นี่ก็ผมของเราอยู่
อ๋อ น้ำไม่พอ
ใช่
น้ำไม่พอแล้วทำไงอ่ะ ก็อด
ไม่
อดเอา
เอาบอลเล็ก
อ๋อ ไปเอาที่อ่าวบอลเล็ก
ใช่
ใช่
ไม่ตอนแรกมันใช้ท่อนั้นไปโดนแต่
อ๋อ น้ำจืด
ทีนี้เราเปลี่ยนท่อใหม่หมด
และนั่นคือจุดเริ่มต้นในการที่มาปรึกษาหารือกันเพื่อจัดทำโครงการร่วมกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และอบต.เกาะพระทองเจ้าของในพื้นที่นะครับ เพื่อนำเสนอต่อสถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยพิจารณาโครงการ เมื่อสถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยได้พิจารณาโครงการอนุมัติผ่านแล้วนะครับ ผมจึงได้มีโอกาสลงพื้นที่เพื่อจะสำรวจพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าปรับตรงนี้สูงให้เท่าๆกันกับถังนี้มันจะดีกว่านี้
แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าพื้นเนี่ยมันเป็นที่ลุ่มด้วยเนาะกลัวว่า
ใช่ มันเป็นพื้นทรายมัน
ใช่กลัวว่าจะทรุด เลยไม่แน่ใจว่าต้องมีฐานไหมนะครับ
และต่อจากนั้นไม่นานทีมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และชาวบ้านก็ได้มาสำรวจพื้นที่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังพาหัวหน้าอุทยานกับชาวบ้านนะครับ มาที่จุดที่เรากำลังจะไปดูว่าตำแหน่งไหนที่จะติดตั้งแทงน้ำนะครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ให้เกียรติในการมาตรวจพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะครับ พร้อมทั้งได้นำเครื่องจับ GPS มาวัดพื้นที่
อันนี้เป็นบ่อที่เป็นแอ่งเก็บน้ำนะครับแอ่งเก็บน้ำจืด ที่น้ำภูเขามันจะลงมานะครับ
คือไม่เราไม่มีความสามารถที่จะ
อันนี้เป็นแหล่งน้ำจืดที่หมู่บ้านเขาวางไว้นะครับว่าจะไหลไปรวมกันเข้าแท้ง สรุปว่าตอนนี้เราได้พื้นที่นะครับก็คือจะใช้บริเวณนี้ประมาณ10ถังนะครับเนี่ย บริเวณนี้นะครับ10ถังแล้วก็บริเวณจุดนั้นอีกประมาณ10ถังนะครับแล้วจะมีการต่อท่ออะไรเพิ่มการเชื่อมของเดิมนะครับ ตอนนี้หัวหน้ากำลังอธิบายเรื่องของการทำฐานอยู่นะครับ
จากนั้นท่านนายกอบต.เกาะพระทองเจ้าของในพื้นที่ก็ได้มีโอกาสมาประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านได้รับทราบนะครับ รวมถึงกระทั่งผมเองก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่บ่อยครั้งเพื่อจะนัดหมายชุมชนชาวบ้านทำความเข้าใจร่วมกันรวมถึงกระทั่งเด็กๆด้วย เมื่อได้ชี้แจงโครงการกับชาวบ้านเป็นที่เข้าใจตรงกันแล้วก็ได้มีโอกาสลงมือในการ ขนหินขนทรายนะครับในการปรับพื้นที่ ทำฐานเพื่อจะตั้งแท้งน้ำแต่วิธีการที่จะไปเอาหินเนี่ยครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปอีกอ่าวหนึ่ง
ตอนนี้กำลังเดินทางกับพี่น้องมอแกนนะครับเพื่อจะไปเก็บก้อนหินมาทำฐาน มากั้นฐานนะครับ กั้นฐานเก็บแท้งน้ำนะครับ มีผู้ช่วยตัวน้อยด้วยนะครับเนี่ย
หินที่เราต้องการนะครับเป็นหินที่ก้อนไม่ต้องใหญ่มากพอดีมือ จึงต้องมาที่อ่าวนี้นะครับ
อันนี้เป็น ที่รั่วนะครับ ตรงตำแหน่งที่รั่ว ถ้าเกิดว่าอุดตรงนี้ได้ก็จะช่วยได้เยอะ
ต่อมาก็ได้ซื้ออุปกรณ์เพื่อมาซ่อมแซมถังเดิมที่รั่วนะครับ จากนั้นผมได้ประสานกับทัพเรือภาคที่ 3 เพื่อจะขนส่งวัสดุและอุปกรณ์ไปบนเกาะนะครับ
ช่วงพักเบรกกาแฟนะครับนี่ทีมงานสร้างแท้งน้ำ20นั่นคือคุณนินนะครับที่คุณนินก้าทะเลนะครับที่เขาได้มีโอกาสได้นำเสนอโครงการ ตอนที่เขาพาผมไปดูที่แหล่งเก็บน้ำจืด แล้วก็มาดูสภาพถังที่มันมีการรั่วหรือว่าไม่พอนะครับเราไปดูเขาดีกว่าครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ว่าบริจาคให้บริจาคทางให้อะไรประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากๆ
ครับคุณนินก็เป็นแนวร่วมกับเรานะครับในการทำติดตั้งแท้งน้ำนี่เลยนะครับเป็นผู้รู้ระบบน้ำที่สุดในหมู่บ้านใช่ไหม
ครับ
<laughs>
เพราะว่าผมต้องดูแลตลอด
ครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ด้านหลังผมนี้เป็นบริเวณติดตั้งแท้งน้ำที่มูลนิธิส่องสว่างได้มีโอกาสทำโครงการร่วมกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และก็อบต.เกาะพระทองนะครับได้ทำโครงการเพื่อขอทุนสนับสนุนจากรัฐบาลออสเตรเลียในการติดตั้งแท้งน้ำจำนวน 20 แท้งนะครับและก็ปรับปรุงระบบน้ำเก็บน้ำจืดนะครับให้กับชาวบ้าน หมู่บ้านมอแกนเกาะสุรินทร์นะครับ ทั้งหมด 20 ถังนะครับ นี่คือท่อที่เดินมาเพื่อเชื่อมต่อให้กับทางโรงเรียนนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้กับเขาอีก 2 ถัง
นอกจากนั้นนะครับก็ได้ซ่อมแซมท่อเก่าที่ชำรุด ชาวบ้านได้พาผมไปดู ที่เก็บน้ำของเดิมตั้งแต่สมัยสึนามินะครับ ที่แห้งขอดไม่มีน้ำใช้เลยแต่ถ้าเกิดเราต่อท่อ จากแหล่งน้ำเข้ามาสู่ที่นี่จะได้น้ำจำนวนเยอะขึ้นนะครับ เราได้วางแผนและปรึกษาหารือร่วมกันและเราก็ลองขึ้นไปดูบริเวณแหล่งน้ำด้านบนนะครับว่าจะมีแหล่งที่เป็นตาน้ำสามารถต่อมาได้ไหม ก็เจอนะครับแต่ว่าเป็นแหล่งเล็กๆ เราจึงมีการปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำแหล่งน้ำแห่งใหม่ขึ้นโดยการขุดให้ใหญ่ขึ้น และจะต้องสูงจากจุดเดิมเพื่อน้ำจะได้ไหลแรง
ตอนนี้กำลังไปสำรวจพื้นที่บ่อน้ำแห่งใหม่นะครับเพื่อจะเอาไปต่อท่อลงท่อนะครับลงถังเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ
ไปทางนี้นี่ เล็กเนาะ เล็กเนาะ
โอ้โห เรียนรู้ที่จะโอ้ยหนามด้วย <laughs> ระวังหัวระวังหนามครับ โอ้ย มันไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โห หนามเลยหนาม
เมื่อได้จุดที่เหมาะสมแล้วเราก็ลงมือลุยขุดกันเลยครับผม เวลานี้เราต้องการก้อนหินขนาดเล็กนะครับเพื่อจะกรองเศษดินเศษทรายที่ไหลลงมา จึงต้องไปหาอีกครั้งหนึ่งครับ ในที่สุด น้ำที่เรารอคอยก็มาถึงแท้งเดิมจนได้ จากนั้นเราได้ต่อก๊อกน้ำเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะให้ชาวบ้านได้ใช้งานได้สะดวกขึ้น
กำลังต่อเติมท่อนะครับ ตามแนวมา
และแล้วเราก็จัดพิธีมอบแท้งน้ำอย่างเป็นทางการให้กับชาวบ้าน โดยมีการมอบข้าวสารอาหารแห้งและเลี้ยงอาหารให้กับชาวบ้าน ซึ่งในวันนี้เป็นวันรวมแรงรวมใจของชาวบ้านจริงๆครับ ชาวบ้านที่เป็นผู้ชายนี่ก็จะมาช่วยกันขนข้าวสารและอาหารแห้ง และทีมงานมูลนิธิส่องสว่างก็ได้มาร่วมในงานด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่หมู่บ้านมอแกนเกาะสุรินทร์นะครับกับประสบการณ์ใหม่ ไปเดินไปเลยดีกว่าน้ำลงด้วย ต้องแบกของกันน่าดูครับ
ส่วนทีมงานที่เป็นผู้หญิงก็จะมาช่วยกันจัดแบ่งของต่างๆนะครับให้แต่ละบ้านอย่างเท่าเทียมกัน และบางส่วนก็จะเข้ามาช่วยกันทำอาหารในครัวนะครับ และบรรดาเด็กๆก็ช่วยกัน ทำความสะอาดรอบบริเวณ เพราะจะมีแขกผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะแยะเลยนะครับในวันนี้
มอแกนที่เกาะสุรินทร์จังหวัด PhangNga นะคะ ก็มีความยินดีมากเลยค่ะที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านสามารถมาร่วมในงานนี้ได้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
และในวันนั้นเราได้มอบข้าวสารและอาหารแห้งให้กับชาวบ้านทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ พร้อมทั้งได้เลี้ยงอาหารกับทุกๆคนเลยนะครับในวันนั้น รอยยิ้มแห่งความสุขเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าหากมีใครสักคนหนึ่งเห็นแก่ตัว สังคมแห่งการให้ สังคมแห่งการเอื้ออาทรจะเกิดขึ้น หากเรามีความรัก ความสามัคคี และมีน้ำใจไมตรีต่อกัน ไม่ว่าจะทุกชนชาติใด ภาษาใด หรือแม้จะเป็นชนกลุ่มน้อยที่อยู่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ก็ตาม